เงินส่วนต่าง ประกันรายได้ข้าว งวดที่หนึ่งถึงเจ็ด ปลูกข้าวสองชนิดใครยังไม่ได้ลุ้นต่อ ธกส.นัดโอนปลายเดือนกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร และท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยช่องข่าวของชาวเกษตร แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว กระทรวงพาณิชย์นะครับได้พิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่าง หรือราคาเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าว ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับคณะ คณะนะครับอนุกรรมการ ชุดดังกล่าวนะครับได้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และเงินส่วนต่างที่เกษตรกรปลูกข้าวนะครับจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างมาแล้วเจ็ดงวดนะครับ ซึ่งทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนะครับ ได้รวบรวม มาไว้ให้ได้รับฟังกันนะครับ งวดที่หนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับ ถึงวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ข้าวเปลือก ราคาประกันนะครับหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครัวเรือนละไม่เกินสิบห้าตันนะครับ ราคา ปัจจุบันตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบแปดจุดแปดสาม บาทนะครับ ได้รับส่วนต่างตันละ สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด บาทนะครับสำหรับข้าว หอมมะลินะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทไม่เกินครัวเรือนละสิบหกตันนะครับ ราคาปัจจุบันณตอนนั้นนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสองจุดห้าห้า บาทนะครับได้รับส่วนต่างตันละ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ห้า บาทนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไม่เกินสามสิบตันราคาปัจจุบันตันละ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกสี่ บาทนะครับ ได้รับส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสองร้อยยี่ ยี่สิบสองจุดสามหก บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิ หอมปทุมธานีนะครับขออภัย ราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันนะครับ ราคาปัจจุบันณตอนนั้นนะครับ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบสามจุดศูนย์สี่ บาทนะครับ ได้รับเงินส่วนต่างตันละ หนึ่งพันหกสิบหกจุดเก้าหก บาทนะครับ และข้าวเปลือกเหนียวนะครับราคาประกันในงวดที่แรกนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไม่เกิน สิบหก ตันนะครับ ราคาประกันตันละ เก้าพันเก้าร้อยสิบห้า บาทนะครับซึ่งในงวดแรกงวดที่หนึ่งนะครับได้รับส่วนต่างสูงสุดนะครับ สองพันแปดสิบสี่จุดสามสี่ บาทนะครับ มาถึงงวดที่สองนะครับ ที่ระบุวันว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ราคาณตอนนั้นนะครับข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคา กลางนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสาม บาทนะครับได้รับส่วนต่างตันละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหกจุดเก้าเจ็ด บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ราคาเกณฑ์กลางนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสองจุดศูนย์สี่ บาทนะครับได้รับส่วนต่าง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าหก บาทนะครับสำหรับงวดที่สอง ข้าวเปลือกเจ้านะครับ ราคาเกณฑ์กลาง แปดพันแปดร้อยแปดสิบจุดแปดสอง บาทนะครับได้รับเงินส่วนต่างตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งแปด บาทนะครับสำหรับงวดที่สอง ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับราคาประกันตัน ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับราคากลางอ้างอิงตอนนั้นนะครับ เก้าพันเก้าร้อย สามสิบเก้าจุดแปดสี่ บาทนะครับได้รับส่วนต่าง หนึ่งพันหกสิบจุดหนึ่งหก บาทนะครับ และข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ราคาเกณฑ์กลางณวันที่แจ้งเก็บเกี่ยวรอบที่สองนะครับ ราคาเกณฑ์กลางอยู่ที่หก หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าเก้า บาทนะครับ ได้รับส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับสำหรับงวดที่สองนะครับ มาถึงงวดที่สามนะครับ ข้าว หอมมะลินะครับราคากลางณตอนนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบจุดหกเจ็ด บาทนะครับ ได้รับส่วนต่างตันละ สามพันห้าสิบเก้าจุดสามสาม บาทนะครับสำหรับงวดที่สาม ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับราคากลาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปดจุดห้าเก้า บาทได้รับส่วนต่างตันละ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง บาทนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับราคากลาง แปดพันเก้าร้อย หกสิบสามจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ ได้รับส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสามสิบหกจุดสองศูนย์ บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับราคากลางในงวดที่สามนะครับ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสี่จุดสามเก้า บาทนะครับได้รับส่วนต่างตันละ หนึ่งพันห้าสิบห้าจุดหกหนึ่ง บาทนะครับ และข้าวเปลือกเหนียวนะครับราคากลางณตอนนั้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสาม บาทจุดสี่สองนะครับได้รับเงินส่วนต่างตันละ เก้าร้อยเก้าสิบหกจุดห้าแปด บาทนะครับสำหรับงวดที่สามนะครับ ส่วนในงวดที่สี่นะครับ ข้าว เปลือกหอมมะลินะครับราคากลาง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยจุดห้าเจ็ด บาทนะครับได้รับส่วนต่างตันละ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่สาม บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับ ในงวดที่สี่ราคากลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด จุดศูนย์สี่ บาทนะครับได้รับส่วนต่าง สองพันสี่สิบแปดจุดเก้าหก บาทนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับในงวดที่สี่นะครับราคากลางอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่เจ็ด บาทนะครับ ได้รับเงินส่วนต่าง แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าสาม บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับ ราคากลางในงวดที่สี่อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบจุดเก้าเจ็ด บาทนะครับได้รับเงินส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสามสิบเก้าจุดศูนย์สาม บาทนะครับและข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ในงวดที่สี่ราคากลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบหกจุดหกหนึ่ง บาทนะครับ ได้รับเงินส่วนต่างตันละ เก้าร้อยสามสิบสามจุดสามเก้า บาทนะครับ มาถึงงวดที่ห้านะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับราคากลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสองจุดแปดหก บาทนะครับ ได้รับเงินส่วนต่างตันละ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ราคากลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกจุดเก้าหนึ่ง บาทนะครับได้รับเงินส่วนต่างตันละ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสามจุดศูนย์เก้า บาทนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับราคากลางอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้าสาม บาทนะครับได้รับเงินส่วนต่าง ตันละ แปดร้อยสิบจุดศูนย์เจ็ด บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับราคากลาง หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดสาม บาทนะครับได้รับส่วนต่างตันละ เก้าร้อยยี่สิบจุดสองเจ็ด บาทนะครับและข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ราคากลางตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบสามจุดห้าสี่ บาทนะครับ ได้รับเงินส่วนต่างตันละ เจ็ดร้อยแปดสิบหกจุดสี่หก บาทนะครับ มาถึงงวดที่หกนะครับสำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวนะครับระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบสามธันวาคมนะครับ ราคาประกันนะครับข้าว หอมมะลินะครับราคากลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร ร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่สอง บาทนะครับ ได้รับเงินส่วนต่างตันละ สองพัน เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าแปด บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับราคากลางอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แปดร้อยจุดเจ็ดสี่ บาทนะครับ ได้รับส่วนต่างตันละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองหก บาทนะครับ และข้าวเปลือกเจ้านะครับราคากลาง เก้าพันสองร้อยสิบห้าจุดหนึ่งห้า บาทนะครับได้รับเงินส่วนต่างตันละ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่จุดแปดห้า บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับ ราคากลางอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด บาทนะครับได้รับส่วนต่างตันละ แปดร้อยสิบเจ็ดจุดแปดสาม บาทนะครับ และข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ราคากลางตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหกจุดแปดเจ็ด บาทนะครับ ได้รับเงินส่วนต่างตันละ เจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม บาทนะครับสำหรับงวดที่หกนะครับ มาถึงงวดที่เจ็ดนะครับที่จะ เริ่มโอนให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับ ข้าวหอม มะลินะครับ ราคา กลางอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้าจุดสี่หก บาทนะครับ จะได้รับเงินส่วนต่างนะครับ ตันละ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าสี่ บาทนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ และข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับตันละ ราคากลางนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบสองจุดสี่แปด บาทนะครับได้รับเงินส่วนต่างตันละ สอง พันสิบเจ็ดจุดห้าสอง บาทนะครับสำหรับข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ในงวดที่เจ็ดนี้นะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับราคากลางตันละ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า บาทนะครับ ได้รับเงินส่วนต่างตันละ ห้าร้อยเจ็ดสิบจุดสี่หนึ่ง บาทนะครับสำหรับในงวดที่เจ็ดนี้นะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับราคากลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า บาทนะครับ จะได้รับเงินส่วนต่างตันละ ห้าร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ดห้า บาทนะครับสำหรับในงวดที่เจ็ดนี้นะครับ และข้าวเปลือกเหนียวนะครับราคากลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ สำหรับข้าวเปลือกเหนียวนะครับราคาประกันเกณฑ์กลางในงวดที่เจ็ดนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ จะได้รับเงินส่วนต่างตันละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับสำหรับข้าวเปลือกเหนียวในงวดที่เจ็ดซึ่งจะ ได้รับการ จ่ายเงินส่วนต่างภายในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ และสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสองชนิดนะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับทางธกสนะครับจะนัดโอนเงินส่วนต่างสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว สองชนิดขึ้นไปนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกๆท่านนะครับ ตรวจสอบบัญชีธนาคารนะครับว่า ทางธกส ซึ่งนัดโอนช่วงปลายเดือนนี้นะครับ จะ โอนเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกันหรือยังนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ ถึงราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่เจ็ดมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายสำหรับปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ ที่ทางธกส จะโอนเงินประกันรายได้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ และจะเริ่มโอน เคาะส่วนต่างงวดต่อไป ภายในต้นปีหน้านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ